สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยกลับมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่มีดอกสีขาว และก็มีกลีบดอกยาวๆ เห็นไหมนี่ท่านผู้ชมนี่เหมือนกับแมงมุมเนาะเหมือนกับแมลงมุม <laughs> นี่คือต้นดอกอะไรหรือคุณตาวิถีไทยว่าเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชม นี่คือสิบแสนด่างนะฮาบแม่นด่างธรรมดาได้สิบแสนฮาบนะด่างคือด่างครึ่งนึงว่าง่ายๆไป <laughs> บางใบก็ด่าง ตัวนี้ลูกของเขานี่ ลูกของเขามาผัดโบด่างเห็นบ่นี่ มีทั้งด่างและไม่ด่างนะท่านผู้ชมไหมปฏิโทอย่างไรก็แล้วแต่เนาะนี่คือต้นสิบแสนด่างสิบแสนก็คือเป็นเท่าไหร่ล่ะ1 ล้านนะต้น1 ล้านก็ว่าได้นะต้นอันนี้คุณตาวิถีไทยนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วมีคุณสมบัติอะไรอีกสิบแสนด่างต้นนี้นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะ ประการต่อมาฟอกอากาศนี่หมายความว่าไหนหมายความว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดที่อยู่ในปฏิพีนี้เนาะล้วนแล้วแต่เป็นไม้คลายออกซิเจนออกในเวลากลางวัน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใบหญ้าในแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ก็สิตลบอบอวลไปด้วยออกซิเจน ซึ่งเป็นก๊าซที่ร่างกายเราต้องการเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่สิเป็นฟักทองดอกฟักทองให้กำลังขึ้นนี่เอาเม็ดมันมาหว่าน กินเนื้อกินมากมันเลยละเอาเม็ดมาหว่านมันเกิดเป็นดอกขึ้นมาท่านผู้ชมเลยหรือจะเป็นแสงเงินแสงทองก็ดีนะฟิโรเดนดรอนเบอร์กินหรือจะเป็นเรมอนไรนะบอนคาโลคาเซียนี่เห็นบอกป้าซื้อภาษาอังกฤษเนาะคุณตาวิถีไทย หรือสิบแสนด่างต้นนี้ที่กำลังผลิดอกออกใบด้วยนะนี่กำลังออกใบ โบราณเพิ่นว่าต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังผลิดอกออกใบนี่ ถือว่ากำลังจะมีโชคมีวาสนาได้อันนี้โบราณเพิ่นว่า แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อประการต่อมา สิบแสนด่างนี้ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามอีกนะไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม บ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ทนะหรือโรงแรม หรือสปา นี่สำนักงานหน่วยงานต่างๆจัดการจัดสวนจัดอะไรนี่เวลาที่เอามาต้นมงถ้าพูดถึงต้นไม้ประดับสวนประดับอะไรนี่ ต้นสิบแสนหรือสิบแสนด่างนี่ก็ เป็นหนึ่งในต้นไม้จัดสวนได้ไม้ดอกไม้ประดับเห็นบ่นี่มันสิมีโลดเพราะว่าใบของเขานี่มันสิแทงขึ้นมาจากพื้นดินเหมือนดาบและก็มีความด่างพร้อมมันมีความสวยงามเห็นไหม เวลาคนไป ตรวจสวนตรวจอย่างนี้ โอ้มีต้นสิบแสนด่างอันนี้อยู่นี่ถือว่าผ่านนะสวยงาม เป็นต้นไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล และต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่าน เอาต้นสิบแสนด่างอันนี้ยกเข้ามาในห้องเรียนในชั่วโมงศิลปะเนาะ เวลาที่ สิสอนก็สิบอกให้นักเรียนเอาสมุดดินสอขึ้นมาพวกเธอนี่ บ้านใครมีบ้างสิบแสนด่างมาสั่น นักเรียน บ่เคยเห็นจากเทื่อนะบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่อยู่ในสวนสาธารณะครับ คุณครูเพิ่นว่าดอกกำลังสวยเลยช่วงนี้เพิ่นว่า <laughs> บางทีพ่อแม่ผู้ปกครอง พานักเรียนไปเดินเล่นเนาะไปเที่ยวไปอะไรอยู่ในสวนก็สิเห็นต้นสิบแสนอันนี้บ่เป็นสิบแสนด่างก็เป็นสิบแสนธรรมดากำลังแทงช่อดอกออกมาผมเห็นอยู่ในสวนสาธารณะครับกำลังแทงช่อดอกสวยเลยครับคุณครู บางคนก็เห็นแต่สิบแสนธรรมดาสิบแสนธรรมดาแต่ไม่เคยเห็นสิบแสนด่างเพิ่นว่าเอากระเบื้องและก็วาดเอา สมุดดินสอขึ้นมา1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไปนะให้พวกเธอ ระบายวาดและก็ระบายสีเอามาส่งครู ในระดับมหาลัย ก็ถือว่าเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันสืบค้นข้อมูลวิเคราะห์วิจัยนะรวบรวมข้อมูลเอามาแล้วก็เอามา present หน้าห้อง ต้นสิบแสนด่างต้นนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรไปสืบค้นหาบ้างนู้พวกเธอ แล้วก็เอามาเรียบเรียงเป็นบทเป็นตอนความหมายว่าด้วยชื่อว่าด้วยประวัติเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน ประเทศต่างประเทศประเทศอะไรทวีปอะไรและก็สภาพความเป็นอยู่ของเขานี่ อยู่แบบไหนนะอยู่แบบ ร่มรำไรอยู่ใต้แสลมหรือว่าอยู่ แดดบ้างร่มบ้างหรืออยู่ในบริเวณที่มีน้ำตกกระเซ็นลงมาหรืออยู่ในป่าดิบชื้นแบบนี้ <coughs> ไปหาข้อมูลมา <coughs> แล้วก็เอามา present หน้าห้องทีนี้เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนี่พวกเธอก็ เอาข้อมูลอันนี้โหลดลงในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ใน YouTube ในเพจในเว็บไซต์ใน TikTok เพื่อที่จะให้ใครอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นสิบแสนด่างอันนี้บ่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดอีกต่อไป แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะ เอา มาดูข้อมูลได้นะ กดโทรศัพท์เข้าไปพิมพ์เข้าไปสิบแสนด่างนะมีอินเทอร์เน็ตได้จังใดเนาะ ก็สามารถเห็นได้เลยทีนี้ถ้ามีคนทักเข้ามาในกล่องในบล็อกนะในทักในบล็อก ใน แชทนั่นแหละว่าง่ายไป มีจำหน่ายไหม พวกเธอขายเลยนะเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้สร้างอาชีพเป็นต้นไม้แห่ง การค้าการขายการพาณิชย์เห็นไหมนี่ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีคนเอามาขาย พวกเธอก็ไลฟ์สดขายเลยก็ได้ว่าซั่น <laughs> เข้าไปดูแบบเขาที่มียูทูบเบอร์ไลฟ์สดขายทางอินเทอร์เน็ตนะทาง YouTube หรือว่า Facebook ปฏิโททิโท นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณนะเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ บริษัทห้างร้าน หรือว่าบ้านพักโฮมสเตย์ เวลาจะจัดงานนั่นงานนี่เนาะ เวลาที่ลูกค้า รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มีการจับฉลากนั่นนี่นี่นั่นนะเพื่อตอบแทนบุญเพื่อตอบแทนที่ลูกค้ามาเป็นลูกค้าที่ดีซื้อของซื้อหยัง บัดนี้ หลังกำลังสิเลิกเนาะโฆษกพิธีกรก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ประกาศอยู่บนเวที ผู้มีเกียรติแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับครับครับว่าสันมีเอ็กโคพร้อมไหนเนาะ <laughs> หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยขอเชิญท่านรับต้นสิบแสนด่างคนละหนึ่งต้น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  เพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านเป็นลูกค้าที่ดีของเราว่าสันป้าทิโท หรือว่าคุณตาคุณยายนะ เวลาลูกหลานมาเยี่ยมมายามถามข่าว วันนี้ยายก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้เธอ ให้พวกหลานๆ ยายมีต้นสิบแสนด่างที่กำลังออกดอกสะพรั่งสวยงาม ยายจะให้พวกเธอคนละหนึ่งต้น นี่แหละ เอาไปปลูกไว้เป็นการอนุรักษ์ต้นไม้ไทยของเรา ว่าซั่น ยายเราเป็นคนรักต้นไม้เด้ ลูกหลานมาเยี่ยมยามถามข่าวนี่ สิมีต้นไม้นั่นนี่นี่นั่นฝากนะ ติดไม้ติดมือกลับไปนะ <laughs> เป็นของฝากของต้อนของที่ระลึกนะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสไกลๆ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ ต้นสิบแสนด่าง ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม